สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวตึงจะพามาเบิงงัวแม่สาวครับ อายุ2 ปีกว่าครับ คุณพ่อเพิ่นจะแบ่งครับ แบ่งไปเลี้ยงครับ แบ่งปันไปเลี้ยงครับ2 ปีกว่ายังบ่ทันขึ้นอยู่ครับ พี่น้องครับใกล้แล้วนะครับ อีกบ่โดนครับ ท้ายสูง130บวกครับ คุณพ่อเพิ่นเปิดไว้ครับ37,000ครับ สามารถต่อรองได้ครับงัวสาวหนังหนาครับ โครงสร้างดีอยู่ครับล่ำดีบือลึงย่านๆครับ อยู่บ้านไหนก่อนคุณพ่อนี่ครับ
บ้านขี้เหล็ก
บ้านขี้เหล็กตำบลหยังครับ
ตำบลนาดี
ตำบลนาดี จังหวัด
อำเภอนาเยีย
อำเภอนาเยียจังหวัด
อุบลราชธานี
อุบลราชธานี โอ้มาไกลเด้อครับบ่าวตึงมื้อนี้ครับ เดินทางผ่านมาครับ มาส่งว่ากันพอดีพ่อคุณพ่อครับพอดีครับ FC เพิ่นบอกให้ทายให้ครับ เพิ่นสิแบ่งปันตัวหนึงครับซุ่มนี้บ่ทันได้แบ่งครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เพิ่นสิขอเก็บไว้ก่อนครับมีแต่งามงามครับพี่น้องครับ ตัวนี้ครับ37,000ครับสามใครสนใจก็ <laughs> ต่อรองกับคุณพ่อเพิ่นได้ครับ37,000ครับ
ยี่ดวง
ตัวนี้อยากห่วงแหน่จังหน่อย ตัวนี้บ่เป็นหยังครับ แม่สาวสดๆครับ
ตัวนี้
น่าสนใจครับตัวนี้ครับ ราคาเบาๆครับต่อรองได้อีกครับ
ตัวนี้หูบ่เป็นหยัง
หูจับได้ใบได้ครับนี่ครับ ขนาดพ่นตัวพ่อเบาตึงเนี่ยนะครับจับได้ใบได้ครับ โอ้ลำดีแห้งครับตัวนี้ครับ เอาตัวนี้อยากห่วงลูกเนี่ยครับ <laughs> ตัวนี้อยากห่วงลูกเนี่ยครับ บ่เป็นหยังครับ บ่มีปัญหาหยังครับ ตัวนี้หูแห้งครับ ตัวนี้ครับ37,000ครับ ต่อรองได้ครับ อยู่บ้าน น่าอยู่บ้านชิเล็กครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ มีตัวเดียวครับ มันอยากห่วงลูกเนี่ยครับ
ห่วงลูกแต่ว่าบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังครับ มันตื่นเสียงบ่าวตึงครับ วันนี้บ่าวตึงมาไกลครับพี่น้องครับ37,000ครับงัวสาวครับสดๆครับจะน้อยก็ขึ้นนะครับ พี่น้องครับ หนังหนาแห้งครับ บือลึงย่านๆนะครับ ราคาหนาต่อรองครับพี่น้องครับ ใครสนใจก็โทรมาหาคุณพ่อคนไหนครับ เดี๋ยวบ่าวตึงขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ครับถ่ายคลิปนะครับเด้อ37,000ครับงัวสาวครับ2 ปีกว่าครับ โอ้หนาแห้งครับงัวตัวนี้ครับ เป็นงัวโบดครับงัวโบดสีกาบไหลครับ จึงเชื่องครับตัวนี้ครับคอขาดีเล็บดีครับ อันงัวคอเพิ่นอยากจืดแหน่นิดหน่อยครับเกียร์ขี่ครับ เบิ่งครับ หนังหนาครับ ราคาน่าสนใจครับ37,000ครับพี่น้องครับ เป็นแต่ต่อรองได้ครับ โทรมาหาคุณพ่อเพิ่นได้ครับ ตลอด24 ชั่วโมงครับ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
นอน อันสีมันแปลกหมู่ครับตัวนี้ครับ หมู่สีแดงเหมือนครับตัวนี้ สีแปลกหมู่ครับ บ่ถือกันกับหมู่ครับ หมู่มีแต่อยากซนครับ พี่น้องมาซื้อซอยคุณพ่อนะครับ ตัวนี้ครับ หมู่มีแต่ซนมันครับ สีบ่คือหมู่ครับ 37,000 ครับ งัวสาวครับ หนาๆ เลยครับ เบิ่งครับ ท้ายสูง 130 บวกครับ สีกาบไหลครับ ขาบ่ทกบ่ถอนครับตัวนี้ครับ สนใจก็โทรมาได้ครับ บ้านขี้เหล็กครับ ตำบลนาเยียครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ เบิ่งครับ สวดส่งครับ คุณพ่อบอกเบอร์โทรนะครับ 089 029 5511 คุณพ่อหยังครับ
ม่วนครับ
คุณพ่อม่วนบ่ครับ โอ้ คุณพ่อม่วนครับ ซื้อกับม่วนครับ บอกกับม่วนครับ คุณพ่อนี่ครับ สุดท้ายนี่ครับ บ่าวตึงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อ ใครสนใจครับ 37,000 ครับ ต่อรองได้ครับตัวนี้ครับ แม่สาวสดๆ ครับ อายุ 2 ปีกว่าครับ โอ้ อยากหวงลูกเนี่ยครับตัวนี้ <laughs> มาซื้อตัวนี้ไปเลี้ยงนะครับ พี่น้องครับ บ่เข้าหมู่ครับ คนละสีครับ สวัสดีครับผม